ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่เข้าสู่ช่วงหน้าหนาวฤดูการท่องเที่ยวที่วัดซับตะเคียนตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลท่าด้วง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ จึงเป็นอีกหนึ่งวัดสถานที่สำคัญที่มีความงดงามสงบร่มเย็นอยู่ท่ามกลางขุนเขา มีสภาพอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งวัน ซึ่งเป็นวัดที่พระอธิการวิชัยรัตน์หรือที่รู้จักกันในนามของหลวงปู่ขุ้ย เทพเจ้าลำน้ำกง อริยสงฆ์5แผ่นดิน ปัจจุบันได้มรณภาพแล้ว สิริรวมอายุ 90 ปีเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดซับตะเคียน และเป็นพระเกจิอาจารย์ศิษย์เอกสืบสาย วิทยาคม จากพระครูวิชิตพัชราจารย์ หรือหลวงพ่อทบ วัดช้างเผือก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ อดีตพระเกจิชื่อดัง ซึ่งมีลูกศิษย์ให้ความเคารพนับถือ และวนเวียนมากราบไหว้เป็นจำนวนมาก โดยตัววัดตั้งอยู่กับเทือกเขาเพชรบูรณ์ เขตแดนติดต่ออำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ มีจุดเด่นอยู่ที่เจดีย์พระธาตุอรหันต์ 108 ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่บริเวณเนินเขา มองเห็นวิวทิวทัศน์ได้โดยรอบ ซึ่งชั้นล่างของเจดีย์จัดทำเป็นห้องโถงสำหรับบรรจุร่างของหลวงปู่ขุ้ยไว้ในโลงแก้ว โดยผู้ที่เคารพศรัทธาและศิษยานุศิษย์ได้เข้ามากราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต ราเมศ วงแก้วข่าวภาพ มนศิชาคลายแก้ว รายงาน